สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่าประวัติครับ นะฮะจะมาเล่าประวัติ พระขุนแผนพรายมหาภูติครับตำรา เสียวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับขุนแผนพรายมหาภูติตามตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคาร สุดยอดมวลสารนะครับ สุดยอดพิธีจริง ๆ คือคลิปประวัติที่ผมทำครั้งแรกน่ะคนดูเป็นหมื่น <laughs> แต่ว่าติดลิขสิทธิ์ครับ เอาเพลงมาใส่ติดลิขสิทธิ์ผมก็เลยต้องลบออกเดี๋ยวช่องผมปลิว <laughs> โอ้ยเสียดายมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเอาไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีพระเครื่องวัตถุมงคลอีกครั้งหนึ่งจะนำมาเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากใครที่จะสนใจอยากจะเช่าบูชา หรือใครต้องการถามหาประวัติของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยท่านอาจารย์หมอธรรมพื้นบ้านจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สร้างเมื่อราวเดือนธันวาคม 2566 ต่อเนื่องถึงมกราคม 2567 ในการสร้างเนี่ยสร้าง 2 พิมพ์ด้วยกันนะครับ สร้าง 2 พิมพ์ด้วยกันพิมพ์ที่1เนี่ยก็คือพิมพ์พรายกุมาร พิมพ์พรายกุมารจะเป็นพิมพ์ลักษณะนี้นะฮะเป็นพิมพ์พรายกุมารคล้ายๆพิมพ์ของหลวงปู่ทิมวัดล่าหานไร่เนี่ยครับเป็นพิมพ์พรายกุมารนะครับ พิมพ์พรายกุมารนี้สร้างทั้งหมด 5,000 องค์นะครับ ก็จะจำแนกออกเป็นด้านหลังฝังพรายกุมาร 100 องค์ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ 100 องค์ ฝังตะกรุดคู่ 400 องค์ แล้วก็ฝังตะกรุดโทน1ดอก 400 องค์ตับฝังตะปูอาถรรพ์โลงศพนั้น 73 องค์ แล้วก็มีรองพิมพ์ฝังกุมารที่เป็นเนื้อผงน่ะ2องค์นะครับ แล้วก็จะมีแบบหลังเรียบมีจานเนี่ยก็ 3,926 องค์ เสียดายมากคลิปก่อนเนี่ยผมมีภาพประกอบทุกองค์เลยนะครับ แต่ต้องลบออกเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมปลิวนะครับ ติดลิขสิทธิ์นะ เอาละครับพิมพ์ที่2เป็นพิมพ์นี่ครับสุดยอดแห่งความเข้มขลัง พิมพ์ทรงพลใหญ่ครับเนี่ยพิมพ์ทรงพลใหญ่ พิมพ์ทรงพลใหญ่นี้สร้างทั้งหมด 1,500 องค์สร้างน้อยแล้วก็ ชัดเจนที่เนื้อหามวลสารนะฮะชัดเจนที่เนื้อหามวลสาร พิมพ์ทรงพลใหญ่นี้ประกอบด้วยฝังพรายกุมาร 100 องค์ ลองพิมพ์ฝัง กุมารก็ 6 องค์ หลังเรียบมีจานนะครับก็ 1,394 องค์ ก็จะรวมกันทั้งหมดนั้นได้ 5,000 องค์ ในวัตถุมงคลรุ่นนี้ และมวลสารมีอะไรบ้างนะท่านอาจารย์หมอธรรมท่านทำตามตำรับตำราวิชาโบราณ มวลสารนั้นประกอบด้วยมีว่านมหาเสน่ห์ว่านดอกทองว่าน108ชนิดนะครับ มีดินโป่งดินตะกอนเผาผี มีดิน7อาถรรพ์7ป่าช้านะครับ มีน้ำมันพรายเขมรมีน้ำมันพรายจากพระอาจารย์แปรวัดบ้านคูบอีกด้วย มีผง พรายตายวันเสาร์เผาวันอังคารมีทั้งหมด2ชุดนะครับ ชุดที่1ได้มาจากหลวงพ่อสมคองวัดอรุณ ชุดที่2นั้นได้มาจากป๋าเอสระบุรีนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ที่นำมาจัดสร้างบุญในครั้งนี้นะครับ พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลครับ ด้านเมตตามหาเสน่ห์เสริมโชคลาภค้าขาย มีวาสนาปกปักรักษาบ้านเรือนคุ้มครองผู้ที่บูชานะครับ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กก็สามารถห้อยพกพาอาราธนาติดตัวได้เนื่องจากวัตถุมงคลนี้มีการพลีมวลสารและปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือท่านปลุกเสกตามตำรับตำราที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นท่านได้พร่ำสอนมานะครับตามโบราณนะครับสายเขมร การปลุกเสกนะฮะตัดเข้ามาการปลุกเสก วาระที่1เนี่ยปลุกเสกโดยหลวงปู่พุทธาวิมโลอายุ66ปี29พรรษาเจ้าวาดวัดบ้านค้อตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธรปลุกเสกเมื่อวันที่29ธันวาคมปี2566นะฮะ วาระที่2หลวงปู่สุพรรณอายุ91ปีพรรษา71นะครับหรือพระยานวิเศษวิวัดซัมตาโตงตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษปลุกเสกเมื่อวันที่3มกราคม 2567 วาระที่3หลวงปู่วิเชียรวิมโลครับท่านอายุ90ปี40พรรษาซึ่งท่านก็เพิ่งถึงแก่การมรณภาพไปในปี2568นี้นะครับก็ท่านเป็นเจ้าวาดวัดบ้านเสมอใจอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษปลุกเสกเมื่อวันที่3มกราคม 2567ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้วยนะครับ วาระที่4หลวงปู่คำสิงห์อายุ105ปี80พรรษาวัดปราซิวอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่3มกราคม 2567หลวงปู่คำสิงห์ท่านก็ถึงแก่การมรณภาพไปแล้วนะครับในปีเดียวกัน ถือว่าสุดยอดนะพระเกจิที่ปลุกเสก และวาระที่5ครับหลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพพานธรรมพรจังหวัดศรีสะเกษท่านอายุ75ปี พรรษา55อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษปลุกเสกวันที่3มกราคม 2567หลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพพานธรรมพรท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะฮะนี่คือประวัติคร่าวๆและมวลสารคร่าวๆที่นำมาสร้างพระรุ่นนี้ที่ผมนำมาเล่าใหม่ครั้งที่2นะครับเนื่องจากคลิปครั้งแรกนั้นติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับก็จำเป็นต้องลบออกนะ นี่คือประวัติของพระรุ่นนี้เนื้อหามวลสารเนี่ยผมบอกเลยว่าเด่นมากชัดเจนนี่คือขาวๆนี่คราบน้ำว่านที่จากการปั๊มพระนะครับแล้วก็เมื่อว่านแห้งก็จะเกิดเป็นคราบดูครับดูผงขาวๆเนี่ย ผงชิ้นพรายเนี่ยแน่นๆเลยนะฮะ ชิ้นพรายแน่นๆแน่นๆเลยอันนี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับนะฮะทรงพลใหญ่ นี่ครับ สวยงามมากนะฮะบางองค์ทรงพลใหญ่ที่ผมเคยปล่อยเช่าบูชาไปเนี่ย ติดมวลสารเต็มเลยนะฮะเป็นพรายชิ้นพรายเต็มเลยแน่นๆเลยนะฮะแต่วันนี้ก็เหลือบางส่วนนะครับอันนี้ดูครับดูขาวๆนี่คือเศษอัฐินะครับ ชัดเจนมากในด้านเนื้อหามวลสารนะครับเนี่ยชัดเจนมากนะฮะ นี่ครับ มีจานมือทุกองค์ครับจานมือทุกองค์นะโอ้องค์นี้เลขสวย998นะครับดูครับสวยงามนะฮะ ผมยังหอมเนื้อว่านอยู่เลยนะเนี่ยผมเก็บไว้เยอะนะครับอันนี้ส่วนน้อยเพราะว่ามีพี่ๆที่ใจดีก็เช่าบูชาไปก็เยอะนะครับใช้ไปก็เกิดพุทธคุณนำมาเช่าใหม่ก็มีเหมือนกัน ดูครับดูชิ้นพรายโอ้โหสุดยอดสวยจริงๆนะฮะ มวลสารนี่จัดจ้านจริงๆนะครับเนี่ยอุ้ยหมายเลข8ด้วยครับหมายเลข8ด้วยครับ ตะกรุด1ดอกนะครับ เศษอัฐิเนี่ยโอ้ยชิ้นพรายมวลสารนะฮะองค์นี้ก็ชัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งองค์เนาะเอาองค์ชัดๆเนี่ยมีไหม เพราะว่ามีพี่ๆที่ใจดีก็เช่าไปจนหมดแล้วนะครับแบบที่มันชัดๆนะฮะนี่ฮะ ดูครับ นี่ฮะชิ้นพายแบบโอ้ยชัดเจนนะฮะ อะไรจะชัดเจนขนาดนี้ครับ เนี่ยท่านจัดสร้างได้อย่างเข้มขลังนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พายกุมารนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พายกุมารมีหมายเลขนะฮะ เป็นงาน handmade นะงานว่านจัดๆเลยนะครับเป็นผงว่านจริงๆนะครับอาจจะเห็นรอยปริรอยแตกของพระเพราะว่าอะไรเพราะว่าการปั๊มพระเนื้อว่านเนี่ยพอว่านมันแห้งตัวเนี่ยอาจจะมีการหดตัวของเนื้อว่านนะครับเพราะว่าว่านนี่เป็นเศษไม้เป็นเศษเป็นพืชนะไม่ใช่เนื้อผงนะใช่ไหมล่ะถ้าเนื้อผงแห้งไปเขาก็จะอยู่อย่างนั้นเลยแต่ว่าถ้าเป็นว่านเนี่ยถ้าเป็นว่านบางทีแห้งไปเนี่ยก็เกิดการหดตัวเกิดการขยายตัวนะครับทำให้พระเนี่ยอาจจะมีรอยปริบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาตินะครับเพราะว่าเนื้อหามวลสารนั้นว่านล้วนๆและผสมชิ้นพรายล้วนๆเช่นเดียวกัน จัดจ้านมากวัตถุมงคลชุดนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงของท่านอาจารย์หมอธรรมนะครับอันนี้ผมนำมาเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากคลิปเก่านั้นต้องเอาออกไปเพราะว่าติดลิขสิทธิ์เพลง <laughs> โอ้ยเสียดายนะครับ นี่ฮะ เผื่อจะมีพี่ที่สนใจแล้วก็อยากจะรับทราบประวัติของวัตถุมงคลรุ่นนี้การปลุกเสกเป็นยังไงสร้างกี่องค์ใครปลุกเสกบ้างมวลสารมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถรับชมได้ในคลิปนี้นะครับหรือหากชอบสนใจทักกันเข้ามาครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมแล้วก็เป็น ID Line ด้วยนะครับพี่ๆโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสำหรับประวัติพระขุนแผนพรายมหาภูตสวัสดีครับ